สวัสดีทักทายกันกับบรรยากาศตอนค่ำๆครับพี่น้องผม ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องชาวอุบลคนร้อยเอ็ด ช่วงค่ำๆครับพี่น้อง พ้อกันช่วงหลังฝนตกครับผม มื้อนี้อยู่บ้านพ่อชาวอุบลฝนตกครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งแหน่สวนข้างบ้านมุ่นเบิดครับพี่น้องผมล่มมาช่วงแรกๆแต่ก็ล่มบ่แฮงปานใดดอกแต่ว่าเสามันบ่ดีครับผมจริงๆก็เสามันจะล่มแต่เก่าอยู่แล้วบ่ทันได้เปลี่ยน โอ้ยงานเข้าแล้วครับพี่น้องผม บ่อปลาก็เฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่ ฝนมาพอดีมื้อนี้ หลังจากที่เอาน้ำขึ้นจากบ่อปลาเอาปลาออกจากบ่อแล้วครับผม ย้ายบ่อปลาแล้วว่าจะเอาพยางออกบ่ทันแล้วอยู่ครับผมฝนมาก่อน จะเป็นจังไดบุ เดี๋ยวไปเบิ่งกันจักหน่อยครับพี่น้องผม เบิ่งบรรยากาศช่วงนี้ครับพี่น้อง ก็ตกแฮงพอสมควรอยู่ครับผม เบิ่งบรรยากาศในสวนครับพี่น้องช่วงค่ำๆครับผม ฝนตกแฮงเติบอยู่เด้ครับพี่น้องผมเนี่ย มาเบิ่งบ่อปลาบ่อนี่ ดูบ่อปลาโอ้น้ำเกือบเต็มตัวนี่ พอดีเอาปลาจากบ่อล่างมาย้ายมาใส่บ่อนี่ครับผม เพราะว่าเอาไว้กลัวสิแล้วบ่อนั้นก็โดนครับผมย่านเพิ่น บ่ยั่งนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งบ่อที่เฮ็ดไว้บ่ทันแล้วครับพี่น้องพังเบิดอะมั้ง โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่งผ่านไปได้ครับผมสิมาอีกบ่จักอุเบิ่งท้องฟ้า พุ่นน่ะเสียงฝนบ่จักบ่เบิ่มๆอยู่ โอ้ยบักม่วงก็หล่นครับพี่น้องนี่บักม่วงเขียวเสวย เข้าไปเบิ่งบ่อปลาทางในก่อนครับพี่น้องผม โอ้ยพังเบิดอะมั้งนะ ผมเอาไปยางกันทั้งขางเพิ่นไว้ โอ้ยน้ำเต็มเลยครับพี่น้องผมน้ำลงเต็มบ่อเลย ก้นบ่อ โอ้โหโอ้โห พี่น้องเอ้ย จังไดเนาะบาดนี้ บ่แล้วง่ายเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมีพยางจริงๆมันแล้วล่ะบ่อนี่มันบ่มีพยางเปลี่ยน ว่าสิรื้อพยางจากบ่อหุ่นมาใส่บ่อนี่ กำลังสิรื้อครับพี่น้องมื้อนี้บ่ทันแล้วซ้ำฝนมาก่อน โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ คักบ่บาดนี่ อันนี้ผมเอาพยางเก่า ปิดขอบบ่อเพิ่นไว้ย่านขอบบ่อเพิ่นพังมันหยังดอก แล้วพังข้างล่างพอแก้ได้อยู่ เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ยเบิ่งบรรยากาศในสวนน้ำครับผม นี่ ฝนตกมากก็เป็นอีกแนวหนึงนะครับพี่น้องก็บ่ตกก็ฮ้อนไปเบิ่งบ่อผุนครับผม บ่อที่ผมเอาน้ำขึ้นเมื่อวานนี่ โอ้ยเป็นจังได๋นั่นเนี่ยเนาะ ก็สิรื้อผ้ายาง มันรื้อบ่ทันแล้วซ้ำ เขาก็เฮ็ดได้น้อยเดียว เขาอันดินจากก้นบ่อขึ้น โอ้ จับอึ่งในมื้อแลงนี่ <laughs> เนี่ยพี่น้องน้ำ เนี่ย ผมมาลอกอยู่ข้างๆ ว่าสิเอาอันแกะผ้ายางออก โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ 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 น้ำเต็มบ่ออีกแล้ว <laughs> บ่แล้วง่ายดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย คักคักคัก บาดนี้ข่อยต้องเมื่อยอีกรอบสองแล้วครับพี่น้อง นี่ผมลอกข้างๆ เพิ่นออกเนี่ย ลอกข้างๆ เพิ่นออก ก็สิอัน เอาผ้ายางนี่มันยังใช้ได้อยู่ครับผม นี่ผ้ายางนี่บ่ทันรั่ว สิเอาออกจากบ่อนี่ เพราะว่าบ่อนี่มันอยู่ใต้ฮ่มไม้แฮงเนี่ย มันอยู่ติดกับฮ่มไม้ ฮ่มไม้คุ้ม ก็เลยว่าสิเอานี่ มันใบไม้ร่วงลงหลาย เทิงขอบบ่อมันพังนี่ มันเป็นดินทราย ขอบบ่อพังนะครับผม ก็เลยสิเอาผ้ายางออกนี่ นี่ นี่ ตรงนี้ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง มันบ่เป็นตาเบิ่งเลยนี่ เห็นบ่ มันบ่สั้นเด้นี่ มันอันนั้น มันบ่คือทางนี้ ก็เลยว่าสิรื้อออกเลยนี่ สิเฮ็ดเป็นบ่อดินครับบ่อนี่ สิเอาหอยขม เอาพวกหอยอิหยังต่างๆ อะ พวกหอยเชอรี่ พวกหยังมาลงครับผม สิเอาผ้ายางมาลงบ่อนี่ โอ้ย ฟ้ายังฮ้องอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ไคอยู่ครับพี่น้อง ข้างมันบ่พังปานใดครับผม พอแก้ได้อยู่ โอ้ จะใช้เวลาอยู่ครับพี่น้อง เมื่อยอีกยกหนึ่งอยู่ เบิ่งบรรยากาศนี่ครับพี่น้องผม เอาพ้อกันส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องผม ฟ้าก็ฮ้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่รับชมคลิปให้ ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับผม ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกคนครับผม สวัสดีครับ